สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์ 1999 ครับ วันนี้นะฮะอยู่กับ NISSAN TEANA นะครับ NISSAN TEANA ตัว 200 XL นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะฮะเครื่อง 2,000 เบนซิน ปีใหม่ปี 2011 นะฮะ รถคันนี้เป็นรถของบริหารโรงเรียนนะครับ ที่ไม่ได้มีคนขับให้นะครับ แต่ว่าเป็นของส่วนตัวของแกเลยนะครับ ไฟใสกิ้งเลยไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็ ข้างล่างพลาสติก แล้วก็ไฟตัดหมอกก็ไม่มีแตกหักเหมือนกันนะครับ กระจังหน้าก็เหมือนกันครับ ไม่มีแตกหักเลยเงามาก พลาสติกสีดำตรงป้ายทะเบียนก็ไม่มีแตกหัก แล้วก็ไฟสปอตไลท์โครเมียม พลาสติกสีดำไม่มีแตกหัก ไฟหน้านี้ใสกิ้งไม่มีแตกหักเลย ตัดทิ้งไปได้เลยปัญหาด้านหน้านะ แล้วที่สำคัญคันนี้เป็นสีขาวด้วย ล้อแม็กเป็นล้อแม็กของเดิมนะครับ จากโรงงานของเขาเลยนะ body สวยไม่มีชนหนัก แล้วก็ท่าน ลูกค้าเก่ากันเนี่ยรักษามากนะฮะรักษาดีมากนะ ก็คืออารมณ์แบบรถส่วนตัวขับเล่นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย200,000 กว่าบาท ราคาเนี่ยเท่ากับ C200 คันก่อนที่ผมได้รีวิวไปเลย นะ โอเคมาต่ออันนี้ ไฟท้ายนี่สีแดงใส ไม่ได้เบิกใหม่นะครับ เป็นของเดิมนะ ไม่มีทะลุโครเมียมด้านล่าง สวยมาก ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ ป้ายต่างๆ 200 XL เนี่ยก็โลโก้นิสสันยังอยู่ โลโก้เทียน่าอยู่ครบนะฮะของ ป้ายต่างๆเนี่ยเป็นของโรงงานหมดเลย ไม่ได้ซื้อมาติดใหม่ ไฟท้ายสวยมาก แดงก่ำใสกิ้ง โครเมียมข้างๆรถตรงนี้ใช่ไหม โครเมียมตรงเนี้ยตรงเลย ไม่มีแบบว่าลอกไม่มี แบบไม่มีฉีกขาดเลย แล้วก็ไม่มีเพเยอออกมานะทั้งสองด้านเลยนะ โอเค รอบคันก็จะประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องช่วงล่างเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะครับ เราจัดการเช็คมาให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยสักอย่างเดียวเพราะรถเขาดีอยู่แล้วภาพภายในนะ แผงประตูนะ สีดำสวยมาก ต้องใช้คำว่ามากอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับที่จับประตูไม่มีตำหนิเลยนะครับ หนังตรงนี้สวยสวยมากเลย แล้วหนังตรงนี้ก็เหมือนกันสะอาดไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแบบฉลับเปิดออกมาแล้วเห็นหนังเหลืองๆด้านในไม่มีเลย นะ ลายไม้อะไรยังไม่ฉีกขาดปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าจะมีตรงนี้นะที่เป็นรอยขนแมวนะรอยขนแมวอยู่แต่หนังตรงอื่นเนี่ยสวย สวยเลยนะ แล้วไฟติดปกติเลยนะครับ หนังตรงนี้ก็สวยลำโพงไม่มีทะลุเลยนะสำหรับคันนี้ โอเคผ่านไปกับ แผงประตูด้านหน้านะ ฟังก์ชันต่างๆตรงนี้ตรง วิทยุเนี่ย ยังอยู่ครบอยู่เลยนะ ฟังก์ชันต่างๆตรงหน้าจอเนี่ย ปุ่มไม่มีถลอกเลยนะครับแล้วก็คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะ ภาพมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้โซนวิทยุนะฮะอาจจะมีถลอกบ้างนะฮะเกิดจากการใช้งานแต่ปุ่มไม่มีแตกหักเลยแล้วก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็คือโซนแอร์นะครับจะอยู่ตรงนี้ หัวเกียร์อยู่สภาพกลางๆนะครับมีถลอกนิดนึงตรงนี้นะนอกนั้นก็ใช้ได้นะแต่ลายไม้เนี่ย สวยเลยลายไม้ นะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยมีที่เขี่ยบุหรี่หายไปนะครับ แต่ลายไม้นี่สวยมากนะไม่มีฉีกขาดเลย ตรงนี้ที่ใส่แก้วน้ำเนี่ย เหมือนไม่เคยใส่แก้วน้ำเลยไม่มีรอยน้ำค้างอยู่ด้านในเลยนะฮะรอยน้ำค้างแบบที่เป็นรอยหยดๆอ่ะเราไม่ได้เช็ดอ่ะนี่ไม่มีเลยนะใช้ได้เลยนะคันนี้ โอเค นี่นะครับนี่คือที่ใส่ของนะอยู่ตรงนี้ โอเคเปิดได้ครบ2 step ใช้ได้หมดนะฮะ เรามาดูเบาะกัน อันนี้คือเบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้โรงงานสีดำ ปรับไฟฟ้านะครับสำหรับเบาะหนังคันนี้ โอเคนะฮะพวงมาลัยเนี่ยใช้ได้สวยเลย พวงมาลัยสวยงามนะฮะแล้วก็มีแอร์แบ็ก มี multifunction บนพวงมาลัยนะครับสำหรับคันนี้ นะ อันนี้ครับ กันแดดนะครับเปิดมากระจกยังใช้งานได้อยู่นะฮะไม่มีแตกหักเลยนะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นนะฮะอย่างที่ผมชอบให้ดูที่ใส่แว่น ไฟนะไฟยังติดนะครับไฟยังติดหมดนะฮะสำหรับคันนี้ โอเคไปดูด้านนี้กันบ้าง ด้านนี้ก็เหมือนกันกระจกด้านในใสไม่มีแตกนะฮะ มีกล้องด้านหน้าแถมมาให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการกล้องด้วยเนี่ยคุณสบายนะคุณไม่ต้องไปออกอะไรเพิ่มแล้ว นะครับแผงประตูด้านหลังนี่ก็สวยมากนะฮะมือจับประตูเนี่ยตรงที่เปิดประตูอะไรเงี้ยไม่มีตำหนิเลยมือจับตรงนี้ปกติจะต้องแบบ สีซีดนะไม่มีเลยไม่มีเลยรถท่านใช้ส่วนตัวเลยนะ แล้วตรงนี้ไม่มีขาดเลยหนังอะไรต่างๆเนี่ย ลายไม้ไม่มีฉีกขาดปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ นะครับ ตรงนี้อยู่ครบอยู่ครบนะ ลำโพงไม่มีทะลุนะครับ แผงประตูด้านหลังนี่ยิ่งสวยเลยนะ 100% เลย แล้วก็ที่ผมชอบให้ดู ตรงนี้ไม่มีห้อยเลยทั้งสองด้านไม่มีห้อยเลย มีแอร์หลัง แอร์หลังก็อยู่ในสภาพดีนะไม่มีทะลุไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะ โอเคมาเช็คเบาะกัน เบาะไม่มีขาด เบาะหนังสีดำไม่มีขาดเลย สวยมาก นะเบาะหนังสีดำสวยมากไม่มีขาดเลยนะครับ โอเค มาเปิดตรงนี้ดูกันบ้าง ที่ใส่แก้วน้ำสะอาดเอี่ยมนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับ เปิด เอื้อมเข้าไปหยิบของด้านในกันได้หรือว่าคุณใส่ผักหมูปลาเงี้ยคุณเปิด มาให้แอร์เข้าไปด้านในของจะได้ไม่เสียหายก็ได้นะฮะ สภาพเนี่ยเป็นรถผู้บริหารรถส่วนตัวของแก นะครับคันนี้โอเคเลย แล้วช่วงล่างเนี่ย นิ่ม นั่งสบายยิ่งคนนั่งข้างหลังผมจะลองนั่งให้ดู ก็สบายนะฮะ คนนั่งข้างหลังนี่ยิ่งสบายเลยเมื่อกี้ผมได้นั่งด้านหน้าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย feel มันใช้ได้นะ ขนาดเป็นรถแบบว่าถือว่ารถหลายปีแล้วแต่ว่า feel ใช้ได้นะ การมองดูนะครับ โอเคเลย นะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อันนี้นะครับเปิดถังน้ำมัน อันนี้เปิดฝาท้ายจากข้างในเลยนะครับ นี่คือสภาพด้านหลังนะฮะสภาพด้านหลังก็คือสะอาดคลีนมาก นะครับคลีนมากฝุ่นแทบจะไม่มีเลยนะฮะสำหรับด้านหลัง ตรงนี้ก็ด้วย ตรงนี้เนี่ยรอยขีดข่วนอะไรเนี่ยน้อยมากแต่ก็มีนะแต่ก็ถือว่าน้อยนะฮะถ้าเทียบกับรถในรุ่นเดียวกันนะ โอเคอันนี้คือส่วนของพวกยางอะไหล่ต่างๆอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบ ดูใหม่เหมือนยังไม่เคยแกะใช้เลยนะฮะน่าจะไม่เคยใช้งานเลยด้วยซ้ำ สำหรับคันนี้นะครับ โอเคครับแผงประตูอีกด้านเนี่ยด้านที่3นะครับ แผงประตูด้านนี้ก็เหมือนกันสวยมือจับประตูสวย ทั้ง2อันเลยลำโพงไม่มีแตกหักไม่มีทะลุนะครับ นะแล้วก็ เบาะหนังสีดำเนี่ย สวยมากไม่มีขาดเลย ด้านหลังเนี่ยเบาะดูดีดูแบบว่าไม่มีคนนั่งเลย นะครับดูแบบไม่มีคนนั่งเลยนะด้านหลังเนี่ย โอเคกระจกนี่ของ NISSAN TEANA โรงงานหมดเลยนะครับ โอเคครับมาอีกด้านนะด้านคนนั่งข้างนะแผงประตูสวย นะมือจับประตูหนังต่างๆไม่มีขาดลายไม้ไม่มีขาดไม่มีฉีก แล้วก็ลำโพงเนี่ยอยู่ครบไม่มีทะลุนั่งเนี่ยสวย นะครับ เบาะสวยเลยของคนนั่งข้างเนี่ย เป็นเบาะหนังสีดำด้านนี้จะเป็นเบาะธรรมดานะครับ นะฮะแล้วก็ส่วนคอนโซลหน้าเนี่ย คอนโซลหน้าจะมีรอย ขีดตรงนี้นะก็คือเป็นเรื่องปกตินะที่ผมชอบบอกว่า รุ่นเก่าๆเนี่ยจะโดนนะจะมีรอยขีดจะอยู่โซนนี้นะครับแต่ช่องแอร์เนี่ยสวยกริบเลยนะ แต่ก็ถือว่าเป็นรอยขีดที่ถ้าไม่สังเกตเนี่ยคือไม่เห็นเลยแต่ผมต้องบอกไงคือถ้าไม่บอกดูในกล้องไม่ชัดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้คือสภาพห้องเครื่อง 2,000 เบนซินนะครับ รถสวยมาก รอยอาร์คอะไรยังอยู่ครบ พลาสติกนี่ไม่มีแตกเลย ฝาเครื่อง 2,000 เนี่ย เครื่อง 2,000 เบนซินนะ นี่คือฝาเครื่อง ฝาเครื่องไม่มีแตกนะ ไฟไม่เคยซ่อมมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูราคากันสำหรับ NISSAN TEANA ปี 2011 คันนี้เนี่ย ราคาเนี่ยผมตั้งอยู่ที่ 287,000 บาทเท่านั้น 287,000 บาท แล้วก็ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ ฟรีประกันฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มๆไปเลยสำหรับคันนี้นะฮะครับใครที่มีรถเก่าเนี่ยอยากจะมาแลกเนี่ยยินดีเอามาแลกได้เลย เพิ่มเงินเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ใครที่มีรถใหม่แต่อยากปลดภาระเนี่ยเอามาดูเหมือนกันนะฮะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเพิ่มเงินให้แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยรถจะได้ไหมวะอะไรเงี้ยรถเราเก่าไปไหมไม่เกี่ยวเว้ยทุกคนมาดูกันก่อนว่าทุกคนชอบไหมแล้วราคาเนี่ยต่อรองกันเนี่ยโอเคไหมนะฮะหรือใครแบบว่าเฮ้ยยังไม่ได้คิดจะซื้อตอนนี้แต่อยากดูคุณก็มาเว้ยมาได้เลยมาดูได้เลย ก็ผ่อนสบายๆนะ 5,000 กว่าบาท 48 งวด 60 งวด 72 งวดได้หมดนะครับก็มาลองดูกันหรือใครจะผ่อน 6,000 กว่าบาทก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะฟรีดาวน์นะก็คือไม่ต้องใช้เงินดาวน์มาออกรถได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจก็มาเลยที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม BT โทรมาเลยครับ 081-519-8985 พี่พันธ์ดีพนรัตน์ 1999 081-314-2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย แล้วก็ Facebook ดีเป็นวรรคพนรัตน์นะฮะก็มาลองดูกันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถที่สำหรับยุคนี้นะฮะถือว่าราคาถูกแต่คุณได้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะฮะคุณได้รถราคาประหยัดแต่คือมีความ luxury มีความหรูหราในตัวนะฮะไปกับครอบครัวสบายเลยเข้าเมืองออกต่างจังหวัดอะไรไปได้หมดเลยนะครับก็มาดูกันครับเดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากครับ